สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาจะเจอกับผมอีกแล้วกับช่อง สวนเกษตรหงาแม็กโฮซิ่งลิงข่วนรวมคลิปนะครับวันนี้ก็มาจะเจอกับ มารีวิวกับปั๊มน้ำนะครับ ตอนนี้ทำให้คล้ายๆให้ปลามีออกซิเจนนะครับก็คือ ไหนๆเราจะสูบน้ำแล้วนะครับก็เลย สูบลงสระให้มีออกซิเจนให้ปลาได้เล่นบ้างนะครับช่วงนี้เข้าฤดูหน้าหนาวหน้าแล้งแล้วครับ เมื่อคืนก็มีฝนมา ประมาณสัก พอสมควรประมาณชุ่มนะครับ ปั๊มตัวนี้ครับเป็นปั๊มไดโว่นะครับตัวนี้ซื้อมาประมาณใช้มาประมาณสักปีนิดๆแล้วครับ แต่ไม่ไม่ได้ว่าเชิงว่าใช้ทุกวันนะครับก็นานๆใช้ทีก็ประมาณสัก สองสามวันหรือสี่ห้าวันเงี้ยประมาณใช้ทีก็ชั่วโมงสองชั่วโมงครับไม่ใช่ว่า ปั๊มมันจะมีคุณภาพใช้ได้ทั้งวันนะครับ แต่ว่าถือว่าราคาแค่นี้นะครับ ราคาตอนนั้นซื้อมาอยู่ที่ประมาณพันสามนะครับก็ ถือว่าคุ้มครับใช้ดูดน้ำขนน้ำไปกินไปอะไรก็ใช้ตลอดตอนนี้มันเริ่มสภาพเริ่มเก่าแล้วครับเดี๋ยวพาไปดูปั๊ม นะครับเดี๋ยวพาไปดูปั๊มนะครับปั๊ม ไดโว่นะครับ ตอนนี้กล้องมีปัญหานะครับเดี๋ยว นะครับ อ่าเดี๋ยวโอเคครับ ตอนนี้นะครับนี่ สายไปนู่นนะครับ นี่ครับสายน้ำนะสายน้ำตัวนี้นะครับ นี่ครับ โน่น พร้อม พร้อมกับสายไฟตัวนี้นะครับเป็นกระท่อมนะครับตัวนี้ไม่มีเป็นป่าเลยครับเป็นป่านะครับอยู่ พื้นที่นาเลยครับ นี่ครับเป็นป่านะครับไม่มีเสาไฟไม่มีอะไรนะครับก็คือใช้ตัวนี้นะครับ มีแผงตัวเดียวนะครับ นี่ครับ แผงโซลาร์เซลล์ตัวเดียวแล้วก็จะมีแบตอยู่ด้านในนะครับเนี่ยเนี่ยดูสายนะครับ เดี๋ยวนะครับพอดีกล้องมันมีปัญหานิดหนึ่งมันสะดุดยังไงไม่รู้นี่ครับสายตัวนี้ครับ จะเอาไปชาร์จ ไฟอยู่ในกระท่อมที่ยังไม่เสร็จนะครับตอนนี้นี่ครับ อยู่ด้านในเดี๋ยวผมพาไปดู นะครับคือจะรกหน่อยครับตอนนี้ยังกระท่อมยังไม่เสร็จนะครับ นี่ครับมาจะมาชาร์จไฟอยู่ตอนนี้นี่นี่นะครับ นี่ครับตอนนี้ แดดไม่ออกนะครับ นี่ครับแรงดันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วนี่นี่ปลั๊กตัวนี้นะครับนี่ปลั๊กตัวนี้จะออกไป นี่ข้างนอกนะครับออกไปข้างนอกนะครับปลั๊กตัวนี้ผมใช้ผมต่อมีสิบสองโวลต์กับยี่สิบสี่โวลต์นะครับ อันนี้ ไดโว่ตัวนี้ใช้ ไฟอยู่ที่ ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ คือต่อตรงจากแผงก็ได้นะครับแต่ตอนนี้แดดไม่ออกผมก็เลย มาเสียบปลั๊กเอากับ แบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่อยู่ในนี้นะครับกระสอบ นะครับ แบตเตอรี่อยู่ในนี้ครับ จะมีอยู่สี่ลูกนะครับตัวนี้นะครับ ผมพ่วงเป็นยี่สิบสี่โวลต์นะครับ คือตอนนี้ยังไม่ได้จัดแจงที่นะครับคือคุมไว้ก่อน พอดีทำงานด้วยไม่มีเวลามาดูกระท่อมก็เลยคุมไว้นะครับ แบตเตอรี่นะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ก็ใช้ไฟยี่สิบสี่โวลต์นะครับเดี๋ยวไปดูปั๊มกันนะครับปั๊มไดโว่นะ ประสิทธิภาพก็ คือราคาขนาดนี้ถือว่าใช้ได้นะครับนี่ดูน้ำครับ นี่ครับ ท่อตัวนี้ ปกติ ไดโว่ตัวนี้มันสองนิ้วนะครับแต่พอดีสายสองนิ้วมันแตกหมดแล้วครับทีนี้ผมเลยโหลดมาใช้ นิ้วครึ่งนะครับท่อตัวนี้นะครับนิ้วครึ่ง คือว่าตอนผมดูดน้ำน้ำกินนะครับตอนนั้นเขา สั่งน้ำนะครับผมก็เลยใช้ตัวนี้ดูดน้ำ ส่งขายครับคือขายตามบ้านนะครับ ก็เลยทำสายตัวนี้เวลาลากไปถ่ายน้ำถ่ายอะไรมันจะได้สะดวกนะครับก็เลยโหลดมาเป็นนิ้วครึ่งนะครับมันจะได้ ส่งได้ระยะยาวผมก็เลยเปลี่ยนเป็นสายตัวนี้นะสายตัวนี้ยาวประมาณสักสิบสามเมตรได้นะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูนะครับดูที่ตัวปั๊มนะครับ นี่ครับสายตัวนี้นี่สายไฟก็ไปพร้อมแล้วครับนี่ นี่ครับสายไฟตัวนี้ครับยี่สิบโวลต์ แต่ปั๊มตัวนี้ใช้นานไม่ได้นะครับก็ อะไรล่ะคือแบบเวลาเราสูบแล้วก็อย่าให้มันสักชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรประมาณนั้นมันก็ไม่ดีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะยกให้ดูนะครับ ปั๊มตัวนี้นะครับ ใครที่มีสระน้ำปลูกแปลงผักนะครับแรงดัน ผมเคยทดลองแล้วครับใช้กับสปริงเกอร์นะครับ ยี่สิบกว่าหัวนะครับ มันแล้วแต่เรา จะ ยกระดับตัวสปริงเกอร์นะครับตัวตัวท่อนะครับ มันแล้วแต่ท่อนิ้วครึ่งหรือว่าเอ้ยตัวนิ้วหนึ่งหรือว่าหกหุนนะครับ หรือสี่หุนเนี่ยแล้วแต่เรานะครับก็ แล้วระดับที่ความสูงก็แล้วแต่ทุกคนว่า จะยกสูงยกต่ำนะครับก็มันจะได้อยู่ประมาณสักยี่สิบสี่หัวจะพุ่งออกได้ไกลมากครับ ก็เอาไปประยุกต์ใช้กันนะครับเดี๋ยวผมจะยกปั๊มให้ดูนะครับปั๊มตัวนี้ ทุกวันน่าจะถูกแล้วนะครับ ปั๊มไดโว่ตัวนี้นะครับนี่ครับ อ่าดูนะครับ นี่ครับยกนานไม่ได้ครับเดี๋ยวไอ้นี่มันจะร้อนนะครับอ่ะ จุ่มให้ดูนะครับปั๊มตัวนี้นะครับ ถามเขาได้นะครับก็บอกว่า ไปซื้อปั๊มไปที่ร้านทุกวันมันจะเขาจะลงไว้ที่ร้านประจำนะครับร้านเกษตรพวกอะไรทั่วไปนะครับที่ขายพวกปั๊มพวก เครื่องพ่นยาพวกอะไรนะครับก็ไปสอบถามเขาได้นะครับถามว่าซื้อปั๊มไดโว่ ดี ซี ยี่สิบสี่โวลต์นะครับหรือจะเอาสิบสองโวลต์ก็ได้นะครับ ราคาจะอยู่ประมาณนี้นะครับประมาณสัก พันสาม แล้วแต่ร้านนะครับตอนแต่ตอนผมซื้อมานะครับ ประมาณพันสามนะครับก็ ลองไป เช็คดูนะครับ มันมันก็น่าใช้นะครับ เพราะว่ามันก็ดูดได้ ยิ่งเราแบบว่ารดน้ำประมาณสักห้านาทีหกนาทีก่อนไปทำงานอย่างเงี้ยใช้สปริงเกอร์นะครับ ดูดมาเปิดสวิตช์สับขนาวแล้วแล้วแต่เราต่อนะครับ ก็มันจะสะดวกกับการใช้งานนะครับ นี่ครับใช้สปริงเกอร์ แรงดันมันก็เยอะนะครับ เราปกตินี่ตัวนี้สองนิ้วนะครับ ตัวนี้ครับ สองนิ้วนะครับ ต่อท่อสองนิ้ว มันจะออกได้ดีนะครับ แต่ตัวนี้ผมมาโหลดตอนผม ขนน้ำขายนะครับ ตอนนั้นน้ำดื่มนะครับ น้ำดื่มนะครับ ก็เลยโหลดมาเป็นท่อเล็กนะครับ นิ้วครึ่งนะครับ
พี่ชายขายน้ำ
วิชัยขายน้ำนะครับ นี่ครับสายมาตอนนี้ครับนี่ พาไปดูครับ เดี๋ยวไปล้างมือด้วย ตอนนี้อยู่ ไม่มีไฟนะครับเออแดดออกแล้วครับ ตอนนี้ นี่ครับเดี๋ยวผมขอล้างมือก่อนนะครับ มือเลอะแล้ว นะครับ ไอ้นี้เป็น <laughs> โซลาร์เซลล์ด้านเล็กนะ คือจะเปิดล่อแมงมาตอนคืนให้ปลากินในกระชังครับ นี่ครับกระชัง ส่วนตอนนั้นจับออกแล้วนะครับ คือผมเอาลงสระแล้ว ก็คือสระเราขุดใหม่อยากให้มีปลาอยู่แบบ ให้มันขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ คือจะไม่ได้จับ ก็คือมีใครมาซื้อก็จะจับขายโลสองโลอะไรประมาณนี้ครับ ก็คืออยากอยากให้มัน เพาะพันธุ์อยู่ในนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาขุดตรงนี้เสร็จก่อนเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ ก่อนปีใหม่นี้นะครับ ผมจะมาขุดรอบ รอบนาแล้วครับ ประมาณเนื้อที่สามไร่นะครับ ก็ รอติดตามดูนะครับ นี่นะครับปลา ปลาหมอเทศนะครับ ภาษาลาวเขาเอิ้นปลาเข็งด้วยครับปลาเข็ง <laughs> นี่ครับ น้ำก็จะออกตัวนี้นะครับ อันนี้นิ้วครึ่งนะครับ นี่ครับ ดูมือครับ นิ้วอันนี้นิ้วครึ่งนะครับ ปกติ ไอ ปั๊มไดโว่ ดี ซี ยี่สิบสี่โวลต์ตัวนี้ มาตรฐานของเขาก็คือ สองนิ้วนะครับสองนิ้ว แต่ตอนนี้ผมโหลดมาใส่สายนิ้วครึ่งนะครับ ก็ลองไปศึกษา ไปประยุกต์ใช้นะครับ ก็คือเอาไปต่อยอดกันเอาเองนะครับ ก็แล้วแต่ทุกคนจะ เอาไปใช้งานแบบไหน แล้วก็แล้วแต่สถานที่นะครับ ก็ไปเลือกใช้กันเอาเองนะครับ ก็ เผื่อมีไอเดียดีๆก็มาแนะนำกันนะครับ เล่าสู่กันฟังนะครับ ไม่มีอะไรมากครับสำหรับวันนี้ก็ มา วันนี้วันที่สิบหก ธันวาคมนะครับ วันหวยออกครับ ขอให้โชคดี มีชัยทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ช่องสวนเกษตรงาไมโครซิ่งลิงข่วนรวมคลิป ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์สับตะไคร้ลงหม้อปรุงเครื่องแซ่บๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม